สวัสดีจ้า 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 สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ อุ๊ย ไล่หมาแท้แหมทุกคน เออ ออกมาหอนอีกละบ่ เออ หอนหาบิดามึงบ่ ฮะ หอนหาบิดามึงบ่ เขาเว้าอีกอย่างหนึ่งไปตอบอีกอย่างหนึ่ง โอ้ย พวกบัฟฟาโล เออ เว้าคนตอบบัฟฟาโล เฮ้ย พวกขี้ทุกข์ซากมี หาเท่าใดก็หาบ่มีดอกสูน่ะ เออ พวกสุนัขจนตรอก นะ พวกสุนัขจนตรอก มีแรงแค่หอนไปมื้อมื้อ เว้ย เขาเว้าอีกแบบหนึ่ง เออ ไปตอบอีกแบบหนึ่ง แถไปอีกแบบหนึ่ง บ่มีผู้ใดว่าดอกว่ามึงไปยืมเงินเขาน่ะ เออ มึงใช้ไผ มึงใช้แม่มึงบ่ ฮะ เอ้ย ยอมรับความจริงบ่ได้ อีบัฟฟาโล สัตว์ อืม อืม กูได้พลังช้างนะมึงมื้อนี้ เออ กูสิถลกหนัง หนังหยังดี เออ สิเว้าหยาบเดี๋ยวโฆษณาบ่เข้า <laughs> อิจฉาเหรอ อิจฉาว่า คลิปเขามีโฆษณาเข้ารัวๆว่างั้น เอ้ย อ้าว อยากทำมั่ง เออ อยากทำมั่งไง เป็นไง ฮะ อิจฉาล้วนๆ อืม ความอิจฉาคนน่ะเก็บไว้มั่ง เออ นะ ความอิจฉาน่ะเก็บไว้มั่ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันสุมอยู่ในอกมึงไง ความอิจฉาของมึงอะนะ ความอิจฉาของคนน่ะนะ มึงนี่ที่หนึ่งเลยอิจฉาคนน่ะ เออ อีบัฟฟาโล เออ ไปหาหน่อไม้กูนึกว่ามันช้างอุ้มลิง เฮ้ย เฮ็ดเอ็ดเปดเอ็ดเปดไป เออ บักภาคนั่นก็ถ่ายแต่ดาก เฮ้ย สร้างบ่อายเนาะ เออ กูเหลียวไปกูนึกว่ามันช้างอุ้มลิง เฮ็ดพึกวึกพึกวึกพึกวึกไป <laughs> แกงใส่น้ำหลายๆบ่ <laughs> ย้านบ่อิ่มหวะ เฮ้ย หน่อไม้อั่น หน่อไม้อั่นฝังลูกอีอั่นลิ้นยาวเหรอวะ เออ แซ่บบ่ล่ะ เออ ฝังลูกอีลิ้นยาวไว้หั่นล่ะ แกงกินแซ่บบ่จ๊ะ เออ โอ้ย มึงนั่นเทียบของอีอืดบ่ได้ เทียบของอีกระตุกอืดบ่ได้ดอก นะ เทียบขี้ตีนเขาบ่ได้พร้อมพู้นล่ะ อีบัฟฟาโล อ่ะ ไปก่อน ส่ำนี้ล่ะ